ใครรู้บ้างคะ อกุศลเกิดแล้วเพราะไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา แล้วยังไงคะ ค่อยๆรู้จักความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการบูชาสูงสุด ด้วยความเข้าใจความจริงที่พระองค์ทรงพระมหากรุณาแสดง สี่สิบห้า พรรษา ไม่ว่าใครอยู่ที่ไหน โรงช่างหม้อ เขาสามารถเข้าใจได้ เสด็จไปโปรด เขาอยู่แสนไกลถึงเมืองกุสินารา พระองค์ทรงประชวร แต่ถ้าเขาได้ฟังแล้วนะคะ สังสารวัฏของเขาที่ยาวนานเนี่ยก็จะหมดไปได้ ด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องไปตกนรกอีก ไม่ต้องไปหมุนเวียนเป็นโน่นเป็นนี่อีกนะคะ แต่สามารถที่จะพ้นจากสังสารวัฏได้ ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปจะช่วยเขาได้ไหม ไม่มีทางไหนเลยค่ะ ที่จะทำให้เขาพ้นจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นพระมหากรุณานะคะ เสด็จไปทรงแสดงธรรม เขารู้แจ้งอริยสัจธรรม ถ้าไม่ได้ฟังคิดสิ ถ้าไม่ได้ฟังชีวิตจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่นี่นะคะ ถ้าไม่ได้ฟังชีวิตจะเป็นยังไง แต่ฟังแล้วนะคะ เห็นความลึกซึ้ง เห็นความลึกซึ้ง นี่คือหนทางที่เป็นมรรคสัจจะ เป็นอริยมรรคที่จะทำให้สามารถเข้าใจสิ่งที่มีจนประจักษ์แจ้ง จนดับความไม่รู้และกิเลสทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยค่ะต้องเข้าใจในความลึกซึ้งในความสอดคล้องกัน ไม่ใช่จำแต่ชื่อนะคะ อริยสัจธรรมสี่มีอะไรบ้างตอบได้สอบได้ เพื่ออะไร ไม่ใช่พุทธประสงค์ที่จะให้ใครไปจำหรือไปท่อง แต่ว่าไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ซึ่งเพียงหมดไม่กลับไปอีกเลยในสังสารวัฏ ชั่วขณะชั่วขณะ นี่คือการบูชาสูงสุดนะคะ การฟังพระธรรมด้วยความเคารพ เห็นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ว่าหนทางละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง ยิ่งเห็นความลึกซึ้งเท่าไหร่ นั่นคือพระปัญญาของพระองค์ ที่ประจักษ์ความลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ทรงแสดง เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือ กับใบไม้ที่ต้น มากกว่ากันมากนะคะ เพราะฉะนั้นฟังด้วยความเคารพว่าต้องเข้าใจค่ะ ไม่ใช่จำแล้วก็พูด แต่ว่าไม่รู้ว่าความจริงที่พระองค์ทรงแสดงทั้งหมดกำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นจะไปไหนคะ จะไปทำอะไร แล้วก็ไม่ฟัง หรือฟังแล้วยังไป ไปไหน ไปทำอะไรก็ไม่รู้ เพราะหวังว่าจะรู้ จริงไหม ต้องตรง จึงจะได้สาระและความถูกต้อง ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง นอกจากความจริง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ด้วยพระปัญญา ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้เชื่อนะคะ ฟังทุกคำเนี่ย คำไหนบ้าง ที่ไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำไหนบ้างที่ไม่จริง เพราะฉะนั้นเริ่มรู้ว่าคำจริง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจากการที่พระองค์ตรัสรู้ คือพูดถึงสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นว่า ธรรมะสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ทุกกาลสมัยเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้นเพียงแต่เกิดมาปรากฏทางหนึ่งทางใดทางตาปรากฏเป็นอย่างหนึ่ง ทางหูปรากฏเป็นอย่างหนึ่ง ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแล้วดับไม่กลับมาอีกเลย สามารถรู้ได้ มีความเคารพเพิ่มขึ้นไหมคะ จะเปลี่ยนคำสอนของพระองค์ไหม ถ้าเปลี่ยนเป็นยังไงคะ โทษมหาศาลไม่ใช่สำหรับตัวเองเท่านั้น แต่ยังทำให้คนอื่นเกิดโทษโดยการเข้าใจผิดในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าง่าย เพราะดูเหมือนว่าทุกคนนะคะ ชอบสิ่งที่ง่าย ยากนักก็ไม่ฟังแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนตรงค่ะ สัจจะบารมี เริ่มจากความเป็นคนตรง ต่อความจริง